อุทยานแห่งชาติป่าหินงาม ตั้งอยู่ในท้องที่ตำบลบ้านไร่ อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ ห่างจากกรุงเทพไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือประมาณสองร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตร
ซึ้งแล้วน้ำใจสาวชัยภู
ห่างจากตัวจังหวัดชัยภูมิประมาณหนึ่งร้อย
แม่ดอกบัวตูมคนงามเสียใจบ่ได้
กิโลเมตร ทุ่งดอกกระเจียว เปรียบเสมือนเป็นราชินีแห่งมวลดอกไม้ของขุนเขาแห่งนี้
หลอกหนุ่มขอนแก่น อุบลอุดรหนองคา
ที่ทุกคนตั้งใจมาดูมาชมความงามตระการตา
ยเธอช่างเหลือร้ายหลอกได้ถึงยโส
ดอกสีชมพูอมม่วงที่ดานดาษไปทั้งผืนป่า
ธร โคราชสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเก
ตัดกับสีเขียวขจีของหญ้าเพ็กและโขดหิน
ษ หลอกจนสุดเขต
เป็นทุ่งดอกกระเจียวที่ใหญ่ที่สุดและงดงามที่สุดในประเทศไทย
ทั่วแคว้นแดนอีสาน ใครลุ่มใครหลงพะวงร้าวรานเข็ดแล้วจอมขวัญสาวงามเมืองพระยา
สถานที่ท่องเที่ยว ก็จะมีลานหินงามนะครับ มีรูปร่างแปลกในพื้นที่กว่า
แล
สิบ ไร่ เกิดจากการกัดเซาะเนื้อดินและหินในส่วนที่จับกันอย่างเบาบางหลุดออกไป
จตุรัสหนองบัวแดงเกษตรสมบู รณ์ ภูเขียวพังพูนบ้านเข้าหัวหมุนไปตามกัน
นานวันเข้าจึงเกิดโขดหินที่มีรูปลักษณ์แตกต่างกัน
บำเหน็จนรงค์คอนสวรรค์คอนสารไม่ไหว
มองดูสวยงามเป็นที่อัศจรรย์สำหรับลานหินงาม
แก่งคอยิง ร้ายหลอกอายเสียจนยับ
นี้อยู่ทาง ด้านทิศตะวันตกของที่ทำการอุทยานนะครับ
เยิ น สาวชัยภูมิอายรู้ใจดี
ซึ่งรถยนต์สามารถผ่านเข้าไปได้นะครับ
ว่าน้องนั้นมีชายผู้ดีที่รออยู่
จุดชมวิวสุดแผ่นดิน เป็นหน้าผาสูงชันและ
หลอกให้อายหลง
เป็นที่
ใจพะวงร้าวรา
สูงที่สุดของเทือกเขา
นเข็ดแล้วจอมขวัญสาวงามเมืองพระยา
พังเหยซึ่งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติป่าหินงาม สูงประมาณ
แล
แปดร้อยสี่สิบหก เมตร จากระดับ น้ำทะเลปานกลาง เกิดจากการยกตัวของพื้นที่เป็นที่ราบสูงอีสาน จึงเป็นรอยต่อระหว่างภาคกลางกับภาคอีสาน ทำให้เรียกบริเวณนี้ว่าสุดแผ่นดิน ณ จุดนี้นะครับ จะเห็นทิวทัศน์ของสันเขาพังเหยและเขตพื้นที่ป่าของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าซับลังกา
ซึ่งแล้วน้ำใจสาวชัยภู
จุดชมวิวนี้อยู่ทางด้านทิศเหนือของที่ทำการอุทยาน
มิ แม่ดอกบัวตูมคนงามเสียใจบ่ได้
ระยะทางประมาณสองกิโลเมตร
หลอกหนุ่มขอนแก่นอุบลอุดรหนองคา
ส่วนสถานที่ต่อไปนะครับ
ยเธอช่างเหลือร้ายหลอกได้ถึงยโส
ก็จะเป็นทุ่งดอกกระเจียวนะครับ ดอกกระเจียวเป็นพืชล้มลุกประเภทหัว
ธ ร จตุรัสหนองบัวแดงเกษตรสมบู
เป็นพันธุ์ไม้ประจำถิ่นที่ขึ้นมากที่สุดในประเทศไทย
รณ์ ภูเขียวพังพูนบ้านเข้าหัวหมุนไปตามกัน
ณ ที่แห่งนี้นะครับ ปกติแล้วจะพบขึ้นกระจายทั่วไปตั้งแต่
บำเหน็จนรงค์คอนสวรรค์คอนสารไม่ไหว
ลานหินงามจนถึง
แก่งคอยิง
จุดชมวิวสุดแผ่นดินประมาณ
ร้ายหลอกอายเสียจนยับเยิ
หนึ่งกิโลเมตร ดอกกระเจียวจะขึ้นและบานเป็นสีชมพูอมม่วงในช่วงต้นฤดูฝนเท่านั้น
น สาวชัยภูมิอายรู้ใจ ว่าน้องนั้นมีชายผู้ดีที่รออยู่
คือเดือน มิถุนายนถึงเดือนสิงหาคมของทุกปีนะครับ
หลอกให้อายหลง
ดอกกระเจียวนะครับก็จะมีดอกกระเจียวบัว
ใจพะวงร้าวรานเข็ดแล้วจอมขวัญสาวงามเมืองพระยาแล
ปทุมมาหรือบัวสวรรค์ เป็นชื่อที่ชาวบ้านเรียกกันติดปาก เป็นพันไม้ประจำถิ่น ที่ขึ้นมากที่สุดในประเทศไทยที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามแห่งนี้นะครับ